ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สุขสันต์วันปีใหม่กันแล้วกันนะครับผมขอน้องๆมีความสุขมากๆคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับผมขอให้เรียนเก่งๆน่ารักน่ารักกับพ่อแม่และก็พี่ซุกคนนี้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe พี่นะครับแล้วก็ติดตามพี่เป็นนานๆนะครับผมโอเคเรามาเปิดรายการดีกว่าครับ ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่อง Skr Tv กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่พี่คนเดิมเพิ่มเติมความน่ารักของคนดูนั่นเองนะครับวันนี้พี่จะมา แบบ ไปพูดแบบว่ามีอะไรจะพูดเกี่ยวกับวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่บ้างหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับพี่จะไปสัมภาษณ์นะครับผมโอเคปีใหม่นี้ไปเที่ยวไหนกันบ้างนะครับก็ออกไปไหนก็ระมัดระวังด้วยนะครับผมใช้แมสปิดปากนะครับให้สนิทเรียบร้อยนะครับผมเพราะว่าโคโรนารอบใหม่กำลังจะมาแล้วนะครับพี่เป็นห่วงทุกคนมากๆเลยนะครับผมหวังว่าทุกคนจะดูแลตัวเองรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผมจะออกไปไหน ก็อย่าลืมไม่ใช่ป้องกันดิ ใส่แมสปิดปากให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าโคโรนารอบนี้มัน แบบมันหนักมากเลยนะครับผมแต่ไม่รู้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับมีผู้เสียชีวิตแล้วนะครับผม เป็นทางการที่เรียบร้อยแล้วนะครับระมัดระวังด้วยนะครับพี่ก็กลัวมากๆเลยตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะกล้าไปไหนสักเท่าไหร่นะครับเพราะกลัวมากๆเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่ไปสัมภาษณ์คนกันเลยดีกว่านะครับผมสวัสดีปีใหม่นะครับรักทุกคนนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับผม ไร โอเคจะปีใหม่แล้วมีอะไรจะส่งท้ายปีเก่าไหมครับคุณสวย เรารักเขานี่แหละส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คือเราชอบ เขา โอ้สงสารเขามากเลยนะครับทุกคนสู้ๆนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับพี่ชายอ๋อครับผมโอเคมีอะไรจะพูดส่งท้ายปีเก่าไหมครับ อยากได้คนนั้นเป็นแฟนรอมาเป็นปีแล้วโอ้โหโอ้โหน่าสงสารทำไมมีแต่เรื่องเศร้าๆแต่เขามีแฟนแล้วโอ้โหมีแต่เรื่องเศร้าๆไหนไหนคนไหนเอาดีๆคนไหนเอาดีๆพี่เมียมาพี่เมียพี่มาว่ะ <laughs> โอเคครับสวัสดีครับผมน้องสาวดีจ้าโอเคครับผมขอถามอะไรหน่อยนะครับคนสวย ว่าโอ้มีอะไรจะพูดส่งท้ายปีเก่าไหมครับคนสวย ขอโทษที่ทำตามคำพูดไม่ได้สมควรแล้วที่ไม่คุยกัน ลดเหลือแค่พี่น้องก็ยังดีโอ้สงสารมากเลยทำไมวันนี้มีแต่เรื่องเศร้าๆอ่ะโอ้สู้ๆนะครับ โอเคครับดีครับผม สาวๆจ๋าดีค่ะโอเคก็ถามอะไรหน่อยครับผม มีอะไรจะพูดส่งท้ายปีเก่าไหมครับสาวๆเฮ้ย ไม่มีอ่ะ งั้น ไปดูแมวห้องผมครับปีไหมครับผม
สวัสดีชมรมคนขี้เมา
เฮ้ยก็เป็นไงบ้างครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมออกไปไหนก็ใส่แมสปิดปากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับออกและก็ตั้งใจเรียนนะครับเป็นเด็กดีของพ่อแม่แล้วก็กดติดตามพี่ด้วยแล้วก็ติดตามพี่เป็นนานๆนะครับผมรักทุกคนนะครับผมหวังว่าทุกคนจะ ปลอดภัยจากไวรัสโคโรนานะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับเลี้ยงฉลองกันดีๆนะครับผมโอเคครับบ๊ายบายรักทุกคนนะครับผม